สวัสดีค่ะผมวันนี้กับผม Lukus Matin นะผมวันนี้เราอยู่ที่หน้าเกมวีรสตรีโรมันนะผมของค่าย FC นะคะผมไปดูตารางการจ่ายกันก่อนตารางการจ่ายมีลักษณะประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนเป็นแบบเดิมเลยเพื่อนมาลองศึกษากันได้นะผมวันนี้มีทุนมาที่ หนึ่งแสนบาทถ้วนนะผมเราจะเริ่มต้นใน bet สี่ร้อยไปเลยนะครับผมอ่ะ เพื่อนมาทำเพลงเพื่อนพร้อมแล้วเลยจริงๆเรากดไปสามร้อยนะเพื่อนแต่ว่า เราเอ่อ extra bet นะ เรากด extra bet นะผม ประมาณนั้นเลย คูณเก้าโอ้โห big win มาแล้วค่ะเพื่อนๆ หกพันสี่เป็นไปได้ เป็นไปได้ไหมเป็นไปเรียวนะ สำหรับเกมนี้อะไรก็เป็นไปได้นะผม อ้าวแห้งเลยเห็นเขาพูดว่าเป็นไปได้ ต้องใจเย็นๆนะผม สำหรับเกมนี้นะมันจะคูณให้ตลอดนะ โอเคผม big win เก้าพันหกนะโอ้โหอะไรวะเนี่ย มางงๆแต่ก็มานะ ประมาณนี้เลยนะสำหรับเกมนี้นะมันจะมีตัวคูณให้ตลอดนะใครจะมาปั่น bet นะผมได้ปั่นเงินนะได้นะปั่นทุนเหมาะเลยนะ กดยังไงก็แตกนะ จริงหรือเปล่า <laughs> จริงหรือเปล่า เพราะว่ามันมีตัวคูณคูณให้ตลอดเห็นป่ะเพื่อน อ่าแล้วตัวจ่ายมันจ่ายแพงแล้วนะแต่ตัวคูณมันก็คูณให้ด้วย เอาแห้งละ ร้อยยี่สิบคูณเจ็ดโอเค คูณสี่ big win มาแล้วผมอยู่ที่สี่พันแปด แบบแป๊บเดียวจริงๆนะเนี่ย โอเคสวยงามไปกันต่อ ตัวแพงไม่มา ตัวแพงไม่มาเมื่อกี้ สวยงามครับผม อืมเปิดแผงมาใหม่แล้ว ห้าพันสี่สิบนะของบิ๊กวิงดอกเมื่อกี้นะ โอ้โห เป็นไปได้ โอเค เห็นปะมันจะคูณกันตลอดนะ มันจ่ายตลอดเลยนะ มันจ่ายต่อเนื่องเลยนะ อืม ฮัลโหล สองพัน อ้าว อันนี้แพง สี่พันแปดครับผม ไปกันต่อ อ่ะเดี๋ยวเราจะเพิ่มให้ จะเพิ่มให้เพื่อนนะผมเป็น อะไรเบ็ดละเจ็ดร้อยเลยนะ อ่ะลองดูนะ อันนี้เบ็ดสูงสุดที่เคยเคยกดเลยนะเพื่อนนะ หกพันสี่ว่ะ เอามา เออ สามพันสองมาดิ เออ เราจะ อ่ะ เราจะกดเบ็ดนี้สักห้าสิบทีนะ มาดูกันว่ามันจะได้เท่าไหร่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แถม แถม อ่ะ ดอกแถมเป็นยังไงล่ะ ดอกนี้แรงเลยนะ เพราะเมื่อกี้มันมีคูณสิบห้า คูณสิบห้า คูณสามสิบนะ รางวัลทั้งหมดของเราอยู่ที่ สามหมื่นหกพัน โอ้โห my god มันคูณเป็น สามสิบ ยี่สิบ สามสิบ นะ คูณสามสิบพอดี โอ้โห สามสิบ นะ โอ้ my god ร้องเลย ผมนี่ร้องเลยนะ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ กำไรมาหน่อยๆ วันนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะ ถ้าใครชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย สวัสดีครับ